วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าคอสเพลย์จากลุคนี้ ให้เป็นลุคนี้กันค่ะ วันนี้นะคะเจอกับ XenoXiz นะคะกับการแต่งหน้าที่นานมากจริงๆไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็นานนะนะวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าคอสเพลย์เป็น ซี ทู นะคะจากอนิเมะเรื่อง Code Geass กันเนาะใส่เน็ตคุมผมกันก่อนตัวละครนี้นะคะซีโนเคยคอสไปแล้วเมื่อจะมีสี่ปีอ่ะน่าจะแบบนานอ่ะทุกคนช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบอินนะแล้วก็รู้สึกว่า กลับมาอินใหม่จริงๆกลับมาอินเพราะอะไรเพราะ TikTok เพราะฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ในคุมผมพัวล้าน เออจู่ๆผมก็ร่วงใครมีแบบว่าวิธีลดผมร่วงแนะนำกันได้นะคะก่อนที่เราจะติดเทปดึงหน้าของเรานะซีโนจะ อ่าเช็ดหน้าของเรากันก่อนนะคะโทนเนอร์นะคะเพื่อทำความสะอาดใบหน้าของเราเนาะเพราะว่าบางทีมันมีความมงความมันอะไรเงี้ยแล้วพอเราติดเทปดึงหน้าบางทีมันไม่อยู่นะคะซึ่งเทปดึงหน้าของเราเนี่ย เอ่อจากประสบการณ์นะซีโนเคยใช้เทปดึงหน้าที่มันแบบที่ layer ส่วนใหญ่เขาชอบใช้ที่มันเป็นสีเนื้อมันติดไม่ค่อยอยู่มันต้องติดหลายชั้นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วก็กลับมาตายรังที่เทปติดแผล สาม เอ็ม แต่ทีเนี้ยต้องระวังดีๆบางคนเขาแพ้หรือบางคนแบบดึงแรงเกินหน้าลอกนะจ๊ะก็เวลาดึงออกก็ระมัดระวังกันเด้ออายจะดึงหน้าของเรานี่ นี่เราจะมาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ ถ้าใครไม่มั่นใจติดสักสองรอบก็ได้นะคะแล้วก็จุดนี้ที่ปกติซีโนจะไม่ค่อยติดนะคะก็คือหน้าผากถามว่ามันช่วยอะไรมันจะช่วยให้เอ่อ ช่วงชั้นคิ้วช่วงชั้นตาเรามันเชิดขึ้นหมายถึงว่าตรงนี้นะคะมันก็จะดูแบบ มัดคิ้วมันก็จะดูไม่โก่งลงไปแบบมันจะดูไม่ดุเนาะเวลาเราเขียน เวลาเราเขียนตาผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า ได้ดูแบบแบวขึ้นอะไรอย่างงี้โอเคหลังจากที่เราดึงหน้าเสร็จเราก็มาเริ่มบำรุงกันอย่างแรกบำรุงที่ซีโนจะใช้จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะในการบำรุงผิวหน้าของเรานะซึ่งเมื่อก่อนซีโนเป็นคนที่รู้สึกว่าบำรุงอะไรก็แต่งหน้าเลยได้นี่ก็ล้างหน้าลงรองพื้นได้เลยนี่เนาะแต่พอเราแบบพอมันโตขึ้นอะไรเงี้ยฮอร์โมนฮอร์โมนเนาะแล้วเรามาแบบเอ้ยหน้าเราไม่ไหวว่าเป็นคงเป็นคราบอะไรอย่างงี้นะคะแล้วพอเราได้ลองมาใช้สกินแคร์แบบมอยเจอไรเซอร์หรือต่างๆแบบเออโอเคหน้าเราต้องก่อนที่จะแบบแต่งหน้าสวยหน้าเราต้องบำรุงให้สวยก่อนนะจ๊ะต่อให้เครื่องสำอางดีรองพื้นแพงแค่ไหนแต่ว่าถ้าสมมติหน้าเราไม่ได้รับการบำรุงอะจบ รองพื้นที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ L'Oreal รองพื้นนะคะลงให้ทั่วใบหน้าเลยแต่ว่าเราจะค่อยๆลงทีละโซนนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบแปะๆๆๆแล้วค่อยมาลงเนี่ย กลัวมันจะแบบว่ารองพื้นแห้งนะคะเมื่อเราลงรองพื้นเสร็จก็จะมาต่อกันด้วยคอนซีลเลอร์ของเรานะคะ Maybelline ตัวนี้นะคะดึง นะคะบริเวณใต้ตานะคะที่เราจะลง บริเวณนี้ใต้จมูกของเราเพราะว่ามันจะมีรอยแดงเยอะนะคะ มุมปากตรงนี้ แล้วก็พวกรอยสิวต่างๆฟองน้ำตัวเดิมในการเกลี่ยนะแต่ว่าจริงๆฟองน้ำตัวนี้รู้สึกเกลี่ยยากเพราะว่ามันเล็กใช่ไหมแล้วเล็บเรายาวแล้วมัน และตามด้วย แป้งฝุ่นนะคะคลิวคิวคลิวคิวเพชรนะคะซึ่งซีโนมานั่งคิดแบบยอด engagement ช่วงเนี้ยตัวเองลดลงแบบฮวบมากคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้วเว้ยอาจด้วยหนึ่งเราอะไม่ค่อยคอใช่ปะทำให้แบบมันไม่มีผลงานแล้วเราไม่ค่อยได้เล่นเฟซด้วยส่วนใหญ่จะสิ่งอยู่ใน ไอ จี หลักของเราเนาะที่เป็น ไอ จี แบบปกติที่ไม่ใช่คออะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้ลงรูปอะไรเงี้ยก็ get นะว่าแบบเออมันมันยอดแบบยอดคนติดตามยอดอะไรมันก็ลดบ้างทั้ง ไอ จี ไอ จี ปกติเมื่อก่อนอะมีผู้ติดตามสองหมื่น สองหมื่นหนึ่งกับเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้เหลือหมื่นแปดแกแบบลดลงจนแบบคือด้วยความที่เออมันใจหายอะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเชี่ย อืมมันก็มีความใจหายแล้วก็พอเป็นใน Facebook อะจะเมื่อก่อนไลค์จะแบบแปดเจ็ดแปดร้อยพันกว่าเจ็ดแปดร้อยพันกว่าใช่ปะตอนนี้ลงอะคนละยี่สิบคนฉันแบบ โอ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยคือคือมันใจหายอะฉันก็เลยไม่ได้ละต้องกลับมาคอนหน่อยไม่ได้ไม่ได้มาต่อกันที่คิ้วนะคะคิ้วก็จะใช้แชโดว์สีเขียวนะคะ ของซูเปอร์มัมนะคะเราจะไม่หยุดใช้ palette ตัวนี้จนกว่ามันจะหมดอายุขัยของมันเพราะว่าสีมันแบบ โทนชมพูเลิศมากจากนั้นก็ใช้ชมพูที่เข้มขึ้นนะคะ ในการลงช่วงบริเวณหางตาแบบนี้เนาะ ใช้อายแชโดว์ตัวนี้ทุกคนซึ่งเราไปเจอในแอปส้มมานะคะมันเป็นอายแชโดว์ที่แบบราคาถูกลองซื้อมาแบบอยากมาทดสอบเฉยๆด้วยราคาที่มันไม่ได้แพงมากเว้ยแล้วพอเราลองใช้อ่ะ เชี่ย เนื้อ shimmer มันอะมันตาแตกมากถ้าทุกคนไม่เชื่อเราจะนี่นะคะลงตรงบริเวณกลางตาของเรา ลด นี้ก็ใช้ Brow It ตัวเดิมตัวดีตัวเดิมที่เราแบบ love สุดนะคะเราจะเริ่มจากหางก่อนนะคะทุกคนจากวันนี้ใช้ขึ้นแล้วก็ค่อยๆตรงหัวตานะคะแต่เราจะไม่ได้กรีดให้หนามาก ไหม เมื่อเราได้อันเนเลอร์ของเราที่ไม่เท่ากันนะคะแต่เราไม่สนเราติดขนตาปลอมเพราะว่าคือซิโนมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาอายไลเนอร์เราไม่เท่ากันพอติดขนตาปลอมปุ๊บทุกอย่างจะดีขึ้นประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะคะเป็นสิ่งที่ซิโนค้นพบว่าพอเราใช้ขนตาปลอมที่มันชอบประมาณนี้นะตาเราอ่ะจะแบบ ยั่ว ปังแบบจึ้งขึ้นประมาณสามล้านหกหมื่นเปอร์เซ็นต์ทุกคนทำไมยิ่งพูดเปอร์เซ็นต์มันยิ่งเวอร์วะ นะคะเอามาแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะระหว่างที่เรารอมันแห้งๆนะคะเราก็จะโค้งๆแบบนี้สักแป๊บนึงนะคะให้มันแบบเป็นรูปเป็นรอยเป็นทรงตรงทรงตาแล้ว เป่าอะไรมาพัดๆให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะขนตาเราก็จะได้ประมาณนี้ตาล่างของเราจากด้านนี้ให้เป็นด้านนี้นะคะเรานะคะจะตาของเรานะคะโดยแปรงที่มีลักษณะหัวแบนๆแบบนี้นะคะแตะไปยังอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มเนาะ เราเล็งๆนี่เราก็จะเริ่มจากหางตาของเราตรงนี้นะคะปลายตา แล้วก็ให้มัน ชิดขอบประมาณนี้แล้วเรานะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะในการเขียนขอบตาล่างของเรานะคะ ใช้นะคะตัวตัวเดิมเลย ในการ เป็น dolly eye ของเรานะคะ แล้วเราก็จะใช้นะคะในส่วนของ shimmer นะคะที่แบบประกายแบบมุกมุกนวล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 หน่อยนะคะในการลง dolly eye ของเราเนาะ ก็จะแตะแตะไปยังอายแชโดว์สีชมพูนิดหน่อยนะคะลงช่วง ปลายตานี่นะคะ นี่คือขีดตัว dolly eye ของเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะลง เหมือนแบบเกลี่ยให้มีความแบบฟุ้งๆนิดนึงนะคะตรงด้านล่างแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ไปจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร glitter หรอของนารีที่จะเป็นแบบหัวแปรงแบบนี้นะคะซึ่งซีโนเราใช้แล้วมันพุ่งแบบพุ่งเกินนะคะแนะนำว่าถ้าใครแบบไม่ได้อยากให้ตาเราแบบ เหมือนคนตาปูดขนาดนั้นก็ใช้แต่น้อยๆแต่พอพอเวลาเราคอสเพลย์แต่งหน้ามันก็แบบเข้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองใช่ไหมทุกคน นี่ แล้วก็แตะๆนิดนึงปุ๊บปุ๊บ นี่ เห็นว่าแบบพุ่งตาแตกมากแล้วเราก็จะมาลงตรงแบบช่วง นี่นะคะกลางตาของเรานิดนึง
แล้วงานก็เป็นเลย แล้วการแต่งหน้ายังไง คนถึงไม่พูดว่าก่อคอ
มีสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอและแบบคือจะว่าอย่างนี้อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้จ่ายตังอะไรให้ซีโนเลยนะส่วนหนึ่งคือซีโนชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้ของมันต้องมีก็คือนี่จ้า Blush On นะคะของศรีจันทร์มา unbox พร้อมกันเลยนะคะ ปุ๊บ นี่ สวยดิอันเนี้ยดูทุกคนอะดูแพ็กเกจเป็นไงสวยปะล่ะคือเราจะมาลองใช้กันเลยนะคะสีมันก็จะมีความแบบปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเขาเรียกอะไร blush on แยกนะเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ blush on จากที่แบบเขามีอยู่ใน palette eyeshadow ได้อยู่แล้วใช้ blush on ของเขานะคะแต่แตะขอบนะคะแล้วก็ลงหน้าแก้มแบบนี้นะคะเราจะลงตรงๆแบบนี้เลยเนาะตรงหน้าแก้มแบบ นี้เลยนะคะจะไม่ได้ลงแบบเน้นตรงนี้เนาะ เสร็จที่เหลือนะคะเราทำอะไรเราจะไม่แบบทิ้งเราจะเอามาลงคางนะคะ นี่มาถึงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเราจะ contour นะคะในส่วนของ จมูกของเรากันนะคะ เริ่มจาก ตรงนี้ก่อน นะคะ เน้นตรงดั้งตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆลงมาตรง ปลายจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ปุ๊บ อาจจะดูว่ามันยังแข็งๆนะ เดี๋ยวเราจะค่อยเกลี่ยทีหลังนะ แต่เนี้ยคือเราจะร่างไว้ก่อนว่าโอเค เส้นดั้งของเราจะอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ได้ใช้สีน้ำตาลอย่างเดียวละ เราจะผสมกับตัว blush on ของเราเมื่อกี้นะคะ ลงปลายจมูกเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงแบบนี้เลย แล้วเราก็ ทำเขาเรียกอะไรเป็นฮัมเหรอ คือซิโนก็ไม่รู้ว่าซิโนชอบทำแบบมันจะได้ดูแบบให้จมูกเราดูมีมิตินะคะ ตรงนี้ก็จะลงนะคะไฮไลท์บริเวณปลายจมูกแบบนี้เลย นี่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง แนะนำเป็น shimmer ที่เนื้อละเอียดนะ แต่ว่าซีโนอะหาไม่ได้มันหมดพอดีนะคะ ก็เลยจะใช้เป็น shimmer ตัวเม็ดใหญ่ๆนี่แหละนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือทาลิปนะคะ ลิปชั้นแรกนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ L'Oreal รุ่นชิฟฟ่อนอะไรสักอย่างนะคะ ลงแบบแบบนี้แล้วแต่สำหรับส่วนตัวซีโนอ่ะสีสวยนะทุกคนแบบสีมันไม่ได้ออกน้ำตาหรืออะไรไป แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อมันไม่ค่อยไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะคะ ลงไว้นะคะ ก็จะเกลี่ยให้มันมีความแบบเบลอเบลอหน่อยเนาะตรงตัวสีที่เข้มขึ้นนะคะ ตัวนี้จะ โฟร์ ยู ทู ใครอยากจะทากลอสก็ทาไปนะคะ เพื่อให้ เอาแล้วอืมอืมอืมนี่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 ยิ่งขึ้น อือหือ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ เมคอัพของเราในรอบนี้นะคะ ขอไปใส่ชุดใส่วิกเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พุดุม ก็นี่นะคะ เมื่อเราได้ไปใส่ชุดแล้วก็วิกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งวิกก็จะงูงูปลาปลานิดนึงเพราะว่าเราเซตเองนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนแบบต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็พยายามเซตให้มันเข้ากับหน้าเราที่สุดด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของเมคอัพของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าซิโนผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง XenoXiz ด้วยนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ